ทัพนักกีฬาพาราไทยคว้า 27 ทองพร้อมทำลายสถิติเดิม 18 รายการ ทัพนักกีฬาพาราไทยคว้า 27 ทองพร้อมทำลายสถิติเดิม 18 รายการ ปิดฉากแล้วเรียบร้อยสำหรับเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 ณ หางโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ ภายใต้คอนเซปต์ Let Your Dream Fly and We Will Meet Again ปล่อยให้ความฝันของคุณโบยบิน แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ แน่นอนว่าพิธีปิดเอเชียนพาราเกมครั้งนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ซึ่งเจ้าภาพได้จัดการแสดงชุดแรกคือ A Night to Remember หรือ ค่ำคืนแห่งความทรงจำ ที่สื่อถึงการแสดงความรักที่จีน มีต่อเพื่อนๆชาวเอเชีย พร้อมทั้งส่งต่อบทกวีซึ่งเป็นธรรมเนียมของจีนโบราณที่จะมอบให้เป็นของขวัญเมื่อเพื่อนๆต้องแยกทางกันเพื่อแสดงความรักความปรารถนาดีและความเศร้าโศก ท่ามกลางอารมณ์ความรู้สึกอันหลากหลาย อบอวลไปด้วยบรรยากาศโรแมนติกแบบจีน จากนั้นเป็นการแสดงชุดที่2 Flower of Life Blooming Brilliantly หรือ ดอกไม้แห่งชีวิตที่เบ่งบาน ซึ่งจะเป็นการแสดงของเด็กสาวถือร่มสวมชุดกี่เพ้าสีเขียวเข้ม เริงระบำช้าๆราวกับเนินเขาที่อยู่ไกลออกไปและผืนน้ำสีฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยหมอกขาว ดอกบัวที่พลิ้วไหวตามสายลมบนเส้นทางเดินที่คดเคี้ยวแต่เต็มไปด้วยความประทับใจ ที่ทุกคนจะต้องจดจำและตราตรึง ซึ่งเปรียบเสมือนภาพลึกลับในตอนกลางคืนที่จะอยู่ในใจในค่ำคืนแห่งการเร อำลา โดยตลอดการแสดงพิธีปิดเครื่องดนตรีจีนโบราณได้แก่ตี้ ขลุ่ยจีน เซียว ขลุ่ยไม้ไผ่ที่เล่นในแนวตั้ง และกู่ฉิน เครื่องดนตรี7สาย จะถูกนำมาแสดงอย่างโดดเด่น และผู้ชมจะได้เพลิดเพลินไปพร้อมกับดนตรีออเคสตรา เป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีจีนและดนตรีสากล ทั้งแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่พร้อมด้วยเสน่ห์อันโดดเด่นของเจียงหนาน ต่อด้วยการเชิญธงเอเชียนพาราเกม และธงชาติของประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขัน ต่อด้วยขบวนพาเหรดของนักกีฬาและเข้าสู่ช่วงพิธีการโดยมีประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเอเชียนพาราเกมส์ครั้งที่ 4 ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสาธารณรัฐประชาชนจีนและประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งเอเชีย กล่าวสุนทรพจน์ จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงสำคัญคือพิธีมอบธงการแข่งขัน โดยตัวแทนเมืองหางโจวกับตัวแทนจากเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น เจ้าภาพครั้งต่อไป จากนั้นเป็นการดับไฟในกระถางคบเพลิงโดยจะมีการบรรยายสำหรับผู้พิการทางสายตาได้ฟัง ขณะที่พวกเขานั่งอยู่บนบันไดรอบกระถางคบเพลิง เป็นอันจบพิธีปิดการแข่งขันเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 อย่างเป็นทางการ พร้อมกันนี้ทัพนักกีฬาพาราไทยสามารถทำผลงานได้ที่ 27 เหรียญทอง 26 เหรียญเงิน 55 เหรียญทองแดง อยู่ในอันดับ 7 ของตารางเหรียญรวม อีกทั้งยังสามารถทำลายสถิติได้ถึง 18 รายการจากกรีฑา 14 รายการ และยิงปืน 4 รายการซึ่งผลงานในเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 3 ที่อินโดนีเซียเมื่อปี 2018 นักกีฬาพาราไทยทำได้ 23 เหรียญทอง 33 เหรียญเงินและ 50 เหรียญทองแดงอยู่อันดับ 7 ของตารางเหรียญรวม ภาพจากกองประชาสัมพันธ์กกท.